เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกทุกคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี่ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆคลอดลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างๆแล้วก็มาสมมติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นนะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดไม่มีตับ ไม่มีม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายในคล้ายลูกโป่ง ที่เราอัดลมเข้าไป ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสๆ หรือลูกโป่งที่เราอัดลมเข้าไปนะ แล้วเราก็รวมใจของเราเนี่ยกลับมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ โดยสมมติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด จะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเราจะต้องทำความรู้จักเอาไว้ เพราะเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น แล้วก็เป็นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเริ่มต้นหยุดใจนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ พอถูกส่วน ท่านก็เห็นไปตามลำดับ ตั้งแต่เห็นแสงสว่างเห็นดวงธรรมภายใน เห็นกายในกาย กายมนุษย์ทิพย์พรหมรูปพรหม กายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคานาคารหัต แล้วก็ไป สู่อายตนะนิพพานได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้ จึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่ลูกทุกคนจะต้องทำความรู้จักเอาไว้ แล้วก็จะต้องเอาใจเนี่ยกลับ มาหยุด อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้ ให้ได้ทุกๆวัน จะได้ พบกับสิ่งที่ ลูกทุกคนปรารถนา คือความสุขที่แท้จริง ซึ่งไม่มีที่อื่นใดเลยนอกจากใจหยุดใจนิ่งนี่แหละ และก็ตั้งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้ด้วย หยุดตรงนี้แหละ จะทำให้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง แล้วก็ จะเข้าถึงความจริงของชีวิต ทำให้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์ได้ จะเข้าถึงรัตนะภายใน คือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ พุทธรัตนะก็คือพระธรรมกายในตัวนั่นเอง เกศดอกบัวตูมใส เกินใส ใสกว่าเพชร นั่งขัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนา หันออกไปทางเดียวกับตัวของเรา ท่านมีธรรมจักขุ มีญาณทัศนะ ทำให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งปวง ส่วนธรรมรัตนะก็อยู่ในกลางท่านนั่นแหละ เป็นดวงใสๆ เป็นคลังแห่งความรู้ ที่ถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริง ในกลางธรรมรัตนะก็จะมีสังฆรัตนะคือธรรมกายละเอียด รักษาธรรมรัตนะนั้นอยู่ เหมือนพระสงฆ์ทรงจำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ หยุดใจได้ก็จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกของเรา คือเวลาเรามีทุกข์เราก็จะพึ่งท่านได้ ทุกข์จะดับไปเมื่อเข้าถึงพระธรรมกายในตัว และก็เป็นสิ่งที่ควรระลึกนึกถึง ให้นึกบ่อยๆ สิ่งอื่นไม่ควรจะเป็นสิ่งที่ น่าระลึก หรือนึกเอาไว้ในใจ เพราะไม่เกิดประโยชน์อันใด นอกจากสิ่งเหล่านั้นทั้งหลายทั้งปวง เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แต่รัตนะทั้งสามนี้เป็นนิจจังเป็นสุขขังอัตตา เพราะนั้นสิ่งใดที่เป็นอมตะ เป็นแหล่งแห่งความสุข แห่งดวงปัญญา เป็นอิสระจากกิเลสอาสวะ เป็นตัวของตัวเองได้ สิ่งนั้นจึงควรจะเป็นสิ่งที่ระลึกและเป็นที่พึ่งที่แท้จริง เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นหยุดใจกัน หยุดเท่านั้นแหละจึงจะเข้าถึงท่านได้ ถ้าใจไม่หยุดไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ไม่อยู่กับร่องรอยตรงนี้แล้วเราก็ เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวไม่ได้ ใจเราเตลิดเปิดเปิงมายาวนาน ไปในเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ หรือพูดง่ายๆกันในเรื่องคนเรื่องสัตว์สิ่งของ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต ธุรกิจการงานบ้านช่องเป็นต้น เตลิดเปิดเปิงไปตรงนั้น ให้ความสำคัญกับตรงนั้นไป แล้วก็ไปวนๆเวียนๆอยู่ตรงนั้น ทั้งๆที่สิ่งนั้นนำความทุกข์กายทุกข์ใจมาให้ แต่ก็ไม่ลดละเลิก ไม่หักดิบ เพราะไม่เข้าใจ ว่าตัวกำลังแสวงหาอะไรอยู่ ดังนั้นใจจึงเตลิดเปิดเปิงออกจากที่ตั้งดังเดิม จากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด และไม่มีเวลาที่จะเหลือต่อไปอีกแล้ว เพราะความตายไม่มีนิมิตหมาย ชีวิตในยุคนี้อายุไขเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าปี สั้นนักน้อยนัก และก็ไม่มีนิมิตหมาย เหมือนอย่างเพื่อนนักเรียนอนุบาลฝันที่ฝันวิทยา หลายๆท่านก็ ละจากโลกนี้ไป ทั้งๆที่ยังไม่อยากจะไป อยากจะสร้างบารมีให้เต็มที่ แต่ก็ไม่อาจจะรักษาอารมณ์หายใจเอาไว้ได้ ความตายไม่มีนิมิตหมาย กับ ชีวิตในโลกมนุษย์สั้นนักนี่เป็นความจริงแท้ เพราะฉะนั้น ลูกทุกคนจะต้อง ฝึกหยุดฝึกนิ่งเอาไว้ที่ศูนย์กลางกาย ฝึกใจเอาไว้ เพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัย เราจะได้อบอุ่นใจปลอดภัย และพร้อมเสมอที่จะเดินทาง จากโลกนี้ไป อย่างผู้ มีชัยชนะเหมือนบัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาหยุดใจกัน เอาใจมารวมไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงใสๆเหมือนดวง อาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวในอากาศ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใสบริสุทธิ์ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย ขนาดใหญ่เล็กก็แล้วแต่ใจของเราชอบ ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด นึกให้ได้ตลอดเวลาอย่างสบายสบาย พร้อมกับผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย แล้วก็บริกรรมภาวนา ในใจ ประคองใจของเราไม่ให้แวบไปคิดเรื่องอื่น ด้วยบริกรรมภาวนาในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาเรื่อยไป กี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจจะหยุดจะนิ่ง เมื่อใจหยุดใจนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง เหมือนเราลืมภาวนาไป แต่ใจไม่ฟุ้ง หยุดนิ่งอยู่ที่กลางกายฐานที่เจ็ด กลางดวงใสๆ ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ แต่ถ้าใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นจึง ย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่ ให้ประคองใจกันไปอย่างนี้เรื่อยๆ อย่างสบายๆ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกๆคน จะได้ทำความเพียรฝึกใจให้หยุดนิ่ง ซึ่งเป็นกรณียกิจ เป็นงานที่แท้จริงสำหรับชีวิตของเรา ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในแต่ละชาติ ที่แสวงหาพระรัตนตรัย และสลัดตนในพ้นจากกองทุกข์ กับศึกษาเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไป ก็ฝึกหยุดฝึกนิ่งกันไปเรื่อยๆ เช้านี้ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ